สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อิงฟ้า วราหะเครียดหนักไม่รู้ถูกฟ้องเท่าไหร่แน่พร้อมด่าหน้าชนสังกัดเก่า จากกรณีที่ค่ายเพลงแสงระวีออกมาแถลงการล่าสุดชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการฟ้องร้องว่าไม่ได้เรียกค่าเสียหายอิงฟ้า วราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เป็นจำนวนเงิน 1,200 ล้านบาทตามที่มีบุคคลกล่าวอ้างเป็นข่าวและจ่อดำเนินคดีผู้ให้ข้อมูลเท็จทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงล่าสุดทางด้านอิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้เปิดใจล่าสุดโดยระบุว่าก็ต้องตามที่เขาแจ้งส่วนตัวหนูก็ได้ติดตามข่าวก็เห็นแล้วก็คงอาจจะต้องมีการคุยกันไปตามกระบวนการทางกฎหมายจริงๆเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ดูแลแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็จะมียกให้ทางทนายเขาจัดการหลายๆอย่างเขาฟ้องเท่าไหร่ตัวหนูเองก็ยังไม่ทราบเช่นเดียวกันแต่ว่าจะน้อยหรือจะมากยังไงก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีต้องสู้กันอีกทีเพราะเราก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของเราเช่นกันหนูก็ได้เห็นสัญญาพร้อมๆกับหลายท่านเพราะว่าเราไม่ได้มีสำเนาต้นฉบับตั้งแต่แรกพอได้เห็นก็หัวเราะส่วนคุณแม่ก็เครียดหนักอยู่เหมือนกันเพราะเขาก็หลายโรคยิ่งเป็นเกี่ยวกับสมองและหัวใจก็เครียดโทรมาทุกวันว่าเป็นยังไงบ้างเราก็บอกแม่ไม่ต้องห่วงนะเพราะทุกอย่างอยู่ในการดูแลของทนายแล้วก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเราไม่ต้องกลัวถามว่ากังวลไหมที่ต้องเจอหน้าใจจริงๆอยากเจอมากไม่ได้เจอเขานานมากแล้วอาจจะไม่ถึง10 ปีแต่ว่าก็นานแล้วก็อยากเจอคิดถึงบางข้อความที่เขาออกมาโพสต์มันก็ทำให้เราเสียหายทั้งที่เขาเองเขาก็ยังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไรแต่เขาก็ออกมาโพสต์คือคนที่อ่านก็อาจจะเข้าใจเราผิดไปแล้วก็ได้ว่าเราเป็นคนไม่ดีก็แอบมีโกรธเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เคยพูดถึงเขาเลยหรือว่าในมุมของความเป็นจริงก็ยังไม่เคยออกมาพูดว่าอะไรมันเป็นยังไงถามว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราโดนเอาเปรียบมาตลอดเจ้าตัวตอบว่าก็รู้สึกแบบนั้นส่วนสุขภาพจิตตอนนี้ก็หนักเพราะมันไม่ได้มีเรื่องนี้เรื่องเดียวพอเราอยู่ตรงนี้ไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องคนเรื่องการทำงานร่วมกันหรือเรื่องคุณแม่ไหนจะต้องเตรียมตัวไปอินโดนีเซียอีกมูดของแต่ละงานที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมในการทำงานมันก็ค่อนข้างหนักมีนอยบ้างเครียดบ้างนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ถามว่าจัดการกับมันยังไงพูดตรงๆว่าณตอนนี้ก็ยังจัดการไม่ค่อยได้ฝากแม่ทำบุญเพราะแม่ตื่นเช้าทำบุญทุกวันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ